ด้วยความที่เรากำลังจะขึ้นเฮอร์คิวลิสเราเลยอัดวิดีโอนี้ไว้เพื่อแบบว่า เออเป็น moment ไว้แบบเผื่อลงช่องตอนขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบ มันก็มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นมากเลย คือตอนแรกอะเราอะกดเรือมาใช่ปะ แล้วเราก็นั่งมองเรือ แล้วสักพักเราก็แบบ เออไปหาเลื่อนดูนู่นนี่นั่นใช่ปะคือทำแบบปกติแบบคนรอห้องแรงอะแบบ แล้วเราแบบแรงอัดใช่ปะมันก็อาจจะมีบางตา เอ้ยไม่ใช่บางตาจริงๆนะอัดอะมันหาห้องไวมาก แต่ว่า เราลงตอนตีสามไง มันก็เลยแบบ ดูนานๆหน่อย คืออันนี้คือเลื่อนให้ดูว่าตีสามจริง แล้วแบบเราก็แบบ มองไปมาว่าเมื่อไหร่จะได้ห้อง แล้วคือตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองอะลืมกดห้อง คือนั่งรออะแล้วตัวเองไม่ได้กดห้องคืองง ใครจะลงตีสามก็คิดดีๆนะคะ แบบว่าลงตอนตัวเองง่วงอะ คือตอนหาห้องอะก็คิดๆอยู่ว่า เราจะได้ห้องตอนไหน เพราะว่า บางวันตีสามก็ได้เล่นแค่สองตา คือเราเคยลงตีสามแล้วเคยได้เล่นแค่สองตาจริงๆ แล้วห้องก็มานะครับ คือตอนนั้นอะ ใช่ปะ คือ เราหลับใช่ คือเราหลับตอนกด แรงตอนตีสามอะ คือ คิดสภาพถ้าเราไปหลับตอนกดเริ่มไปแล้วอะ จะตลกมาก ในที่สุดเราก็ได้ห้อง หลังจากที่กดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมา แบนตัวละครกัน ไม่ต้องถามว่าแรงบนบนเขาเป็นอะไร คือแบนตามใจฉันสุดๆ แต่ว่าส่วนมาก โอเปร่ากับไอวี่ก็จะโดน บางตาก็จะมีกวางนู่นนี่นั่นหน่อย เลือกจุดเกิดมาแบบนี้บอกเลยว่าฮันเกิดข้างบนแน่ๆ เราเตรียมตัวหนีนะคะทุกคน เปิดเกมมาเราวิ่งฉีกก่อนเลยเพราะว่าไม่อยากโดนฮันไล่ บางบางตาเคยเกิดตรงนี้แล้วเจอ undead พุ่งมาเลยคือแบบเสียแผลโคตรไวอะจิตตกสุดๆ บอกเลยว่าไม่มีใครเนียนเท่าเราอีกแล้วหลบตรงนี้ฮันไม่เห็นแน่นอน แล้วฮันก็ไม่เห็นจริงๆค่ะ ฮันไปหาเราฝั่งนู้น แต่ว่าเราวิ่งฉีกมาฝั่งนี้ ก็ดีใจอยู่ที่ตานี้เราไม่โดนไล่ แต่ว่าเพื่อนมาเจออยู่ใกล้ๆ อันนี้แมรี่สลับกระจก เรากำลังจะไปช็อตให้แต่ว่า อืม คิดไว้แล้วว่ามันต้องแอบสลับกระจกมาตีแผล ตอนแรกว่าจะปั่นต่อแต่ว่า อืม เสียงเธอเร่อสุดๆ แล้วนี่ก็เป็นขั้นสุดท้ายที่เราได้ปั่นและได้เป็นคนรอจุด แต่ว่าแมรี่เสกกระจกมาเราต้องฉีกออกก่อนนะครับ จริงๆเราโดนตีเราก็จุดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่า เรายังไงเราก็เป็นคนจุดอยู่แล้ว เราก็เลยรอให้มันสลับกระจกมาแล้วเราก็จุด จุดเองฆ่าตัวตายเองนักเลงพอ อันนี้ฮันไม่เอาเราเราเลยจะวิ่งมาเปิดประตูที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ เปิดไปเปิดมาแม่เทเลมาหาเราก็ต้องจูงไปก่อน คือฮันตาแดงกับ แมรี่ที่มีกระจกก็คือ เดสมอเร่ จริงๆไอ้จังหวะเนี้ย ถ้าพับไม้ได้อะ ก็มีโอกาสรอดอยู่แต่ว่าเราพับไม่ทันไงโดนตีตายกัน เกมนี้ก็เก็บเสมอไปเราได้บวกสองจากแต้มยี่สิบสามมายี่สิบห้านะคะ แล้วก็ต้องกดอีกตาหนึ่ง จริงๆนึกว่าจะกดแค่ตาเดียวเราได้นอนนะเนี่ย ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม คือเราสุ่มมาเจอ คนในตี้เรานั่นก็คือ พี พี นั่นเอง คือ คือกดโซโล่นะ แล้วสุ่มมาเจอกันอะตลกเกิน ในเมื่อเจอกันแล้วก็อย่าให้เสียเปล่า พิมพ์ทักไปเลยค่ะ คือแล้วประเด็นคือกดเจอกันแล้วไม่คอกันด้วยนะ ปกติเขาเวลาคนรู้จักกดมาเจอกันเขาจะชวนคอใช่ปะจะได้แบบเออมีประสิทธิภาพในการเล่น ไม่ค่ะ คือตีเราคือต่างคนต่างเล่นดีกว่า ไม่งั้นจะวีนกันตลกสุดๆ ตอนนี้เจออันวาและดูเหมือนว่าเขากำลังจะมาไล่เรานะคะ เพราะว่าหัวใจเต้นแล้ว เราก็เลยต้องฉีกเครื่องออกมาก่อน ไม่งั้นเราจะโดน เอ่อ skill hunter ที่ stun เรานะคะ ก็คือวิ่งสับตีนแตกคือกะจะไม่โดน skill stun ฮันเลยอะ คือพยายามปีนปีนหนีแล้วก็ยังจะโดน คือฮันก็ตึงเกินไปปะ คือเสียไปหนึ่งเสี้ยว แต่ว่าเราก็ยังรอดอยู่ อย่าอย่ารีบวู่วามข้ามหน้าต่างนะ ไม่งั้นจะเสีย terror ฟรี แล้วอันนี้เหมือนว่าฮันจะเปลี่ยนคนไล่เลยนะคะ คือบางตาเจออันวา คือตีแล้วก็ tele ตีแล้วก็เปลี่ยนแบบหลายรอบมาก คือบางครั้งอ่ะ มันเขาจะ tele ไปหาคนที่แบบขั้วไม่เหมือนเพื่อนเว้ย แล้วก็จะแบบเพื่อนก็จะคิดไว้ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ คือตอนนี้เพื่อนเป็นงานกันสุดๆ คือตอนเนี้ยมันยังไม่มีคนล้มเว้ย แต่ว่ามีคนจุกอยู่ นั่นก็คือ พี พี นั่นเอง เราก็เลยจะวิ่งไปฮิวเพื่อนก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนแบบเจ็บกันหมด ฮิวเสร็จก็ต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนต่อนะคะ เพราะว่ามีคนนั่งเก้าอี้ คือแล้วแบบนั่งไกลมาก หนู หนูนั่งมุมแมปอะ แล้วดีนะที่แบบช่วยทันเฟส ถ้าไม่ทันก็คือฮันน่าจะแบบกลับมาเอายาวเลย อันนี้เครื่องเตรียมแล้วนะคะ เราเลยมาเชียร์เพื่อนให้แบบเออมีสปรินต์มีนู่นนี่นั่น แล้วคือเพื่อนก็เลยสั่งจุดไปเลย แล้วก็จุดสี่นะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมาดูกันว่าจะรอดกี่กัน ก็คือแล้วก็เชียร์ไป คืองงว่าเพื่อนจะวิ่งไปประตูทำไม เพราะว่าฮันอยู่ประตู แต่ก็น่าจะไปวางรูปให้เพื่อนเหมือนกัน แล้วก็เลยวิ่งตามไปนะฮะ เพราะว่าเราจะเชียร์ให้ถึงแบบว่าเพื่อนมีลุกเองประมาณยี่สิบแปด แล้วก็วิ่งออกมานะคะ วิ่งออกมาคือฮันอะเปลี่ยนแน่ๆตอนเนี้ย แต่เขาจะเอาใครก็อีกเรื่องหนึ่ง ระหว่างเอ็ดการ์ตัวเปล่ากับเราที่มีเชียร์สองอัน แน่นอนว่าฮันเลือกเราค่ะ คืองงว่า ไล่เราทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะจูกากไก่กานะคะ เนี่ยคือไม่ทันไรก็คือโดนแผลแล้วตลกมาก แล้วด้วยความที่เราเป็นลิงอะแน่นอนว่าลิงอะมันไม่ชอบตัว stun ใช่ปะแล้วดูเห็นปะคือโดน stun ง่ายมากๆ คือไอ้พวกตัว stun ไอ้พวกใช้หมาเนี่ยคือวีนสุดๆ แล้วเราก็บินกลับคฤหาสน์ไปพร้อมกับการขึ้นเธอสวยๆนะคะ นี่ คือเราลงแค่นี้แล้วเราก็จะไปนอนดีกว่า เราจะไม่สู้ต่อนะคะ เดี๋ยวตกคือ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไปลงตอนกลางวันดีกว่านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ Good night ค่ะ